คน
โอ
บ่หวงผู้นี้เออไอ้รวยรวยได้จะร่ำรวยนี่ซื้อไปเลย
้ บ่ บ่
มักเล่นหวยหมอคอยก็มาจากกรุงเทพมาไปที่บ้านนะขอปูตาให้มันที่แหละไม่แม่นบ่แม่น
บ่ โอเค แน่นอนจริงๆครับ
อ่าบ่แน่นอนแล้วแต่นะ
เจ็ดเจ็ด
นี่ เออนี่โมโหแล้วเขาให้มาเขาจะเอาเป๊ะๆไม่รู้ให้อย่างนี้แล้วไปอีก
บ่
ให้รวยทุกคนไม่มีอะไร
ขอบคุณคุณ
จ้า
คุณตาด้วยตาชื่ออะไร
จ้าในทองสิงสา
นายทอง
เออสิงสา
คุณตาทองนะฮะแบ่งปันตัวเลขให้วันนี้
ตาทอง อยู่อยู่ไหนอยู่ลำลูกกานิมิตใหม่
ครับ
เออสายของดินเออสมาสวนาสมออก
ครับ
เอออยู่นิมิตเออไอ้นั่นนิมิตใหม่คือว่านิมิตใหม่มินบุรีนะ
ครับผมขอบคุณคุณตาครับผมขอบคุณครับสำหรับ
ลำลูกกาครับหมอดูทางอะไร
ว่ามันอาจจะ drop ลงคือไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือหมายหมายถึงอยู่ศูนย์คืออาจจะไม่ถูกเลยก็ได้
ตัวเลขดีๆครับ ใช่ครับ อันนี้พูดความจริงให้กับ เอฟ ซี แล้วก็หลาย ๆท่านที่รับชมนะครับ
นี่พูดให้ฟังนะแต่แต่
มันซึ่ง แต่
ความพยายามผมก็ไม่ไม่ยอมยอมแพ้อยู่แล้ว
แต่ก็จะค้นหาให้เจาะให้
แต่ก็จะจ่ออยู่เหมือนเดิมแหละแต่ว่าใช้เวลาหน่อยแต่ผมผมเพิ่งมาว่างได้แค่สองวัน
เหมือนเดิม อืม
มันเป็นบางครั้งนะถ้าเราแบบเจาะไปบ้างแล้วเราดูทางที่มันง่าย ๆ แล้ว เราเห็นแล้วเราก็พูดได้แล้วตอนนี้
ครับ
ไม่สนใจว่าจะเจาะไม่เจาะแต่ตอนนี้มันถือว่ายาก
อ่า
ยากที่นี้แล้วก็ถูกมาสี่งวดแล้วเลย มันไม่มีอะไรคือเราผมยังหาไม่เจอ คือยังหาไม่เจอก็เลยต้อง ต้องใช้เวลานะ
ก็อย่าทิ้งอาจารย์แม่เหรออาจารย์แม่ก็มาเป็นหลักอยู่แล้วแหละ
ก็เบื้องต้นก็อาจารย์แม่ก็ไม่รู้จะถูกไม่ถูก
ใช่
แต่มันก็น่าจะมีอะไรดีสักหน่อยล่ะ อยู่ประมาณหนึ่งนะ
เขาก็พูดนะ พูดไปพูดมาอยู่
แล้วถ้าพูดไปมันก็อาจจะช่วงงวดนี้น่าจะอั้นไปแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าน่าจะอั้นไปแล้ว เพราะเป็นหลักกิโลที่อยู่บนภูชีดาว และก็อายุผมด้วย
หลักกิโลตรงกันอีก
ก็สองพศสองห้าห้าเจ็ดแล้ว
อืม
ก็เป็นตัวเด่นนะ
แล้วหลักกิโลมันอยู่ตรงภูชีดาวมีในปกเหรอ
หลักเขตอ่ะ
หลักเขต
คือความจริงคือถ้าไปดูบนนั้นจะมีเลยทำวันที่สามสองห้าห้าเจ็ดพศสองพันสิบสี่อ่ะ เลขจะไม่ไปไหนอ่ะ ก็ก็ดูนะมันก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าอะไรอยู่ประมาณนี้หนึ่ง
อ้าวละครับผม
หนึ่งเจ็ด
ถ้าพูดถึง
ก็ในเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้มั้งเบื้องต้นก่อนแล้วก็
ถ้าเปรยๆหลักสิบจะมาอยู่มั้งนิดหน่อยเนาะ
แต่ถ้าถ้าดูตามรูปเนาะ
ครับ แปลตามรูปนะ
ที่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 ดูเป็นสันเขาไอเป็นราวไม้ไผ่อ่ะ มันจะไม่ต่อกันนะ มันจะไปขาดอยู่ช่วงหนึ่งและอีกช่วงหนึ่งจะเป็นทางตรงไป เหมือนจะเป็นเลขหนึ่งเหมือนที่เราชี้บอกว่า เวลาภูชี้ดาวก็ชี้ประมาณนี้ แต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันหนึ่งกับตัวทดนี่เจ็ดห้าเลยกลายมาเป็นเลขดังนะตอนนี้
ใช่ ครับ
ก็ภูชี้ดาวก็บ่งชัดแล้วว่า มีหลักกิโล ก็ก็น่าเล่นนะเจ็ดห้าถ้าออกก็ถือว่าง่ายถือว่าง่ายเพราะตามบันไดเราก็ถือว่าง่ายเลย
หนึ่งสี่เหลือไหม
หนึ่งสี่ก็น่าจะหมดแล้ว
สี่หนึ่ง
คือเขาจัดการหมดแล้วพวกเลขเลขเซตในแปรปกคือหมดทุกตัวแล้ว
หมดเลย
ถ้ายังไม่เหลือเลยแปรปกอ่ะ หนึ่งแปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งนี่คือหมดห้าเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็ห้าอยู่ใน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 รูปแปรปกคือหมดเลย ตัวเลขหมดทุกตัวเลยห้าสองห้าสามบ้านเลขที่ผมห้าสามห้าสี่ ก็เกี่ยวหมดเลยคือหมดเลยเลขเลขกลุ่มนี้คือหมดเลย
เลขวันนี้ออกสูงนะ
ทีนี้
<laughs> มันอยู่ข้างบนเลย
ทีนี้มันมายากตรงที่ว่าเมื่อมันพ่วง คือคือคือ ก้ำกึ่งว่าจะอาจจะมีลุ้น ถ้าเข้าเจ็ดหลักสิบก็ก็เจ็บกันหนึ่งตัวเดียวกันมันพ่วงได้อีก ก็มามีสองมีเจ็ดมีหนึ่งอ่ะชิงดำกัน แล้วตัวรองซ้ำ ซ้ำหลักหกอีก ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากนะเพราะว่าเลข เลขมันเกินครึ่ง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 สเต็ปแล้ว รู้สึกว่ามันจะถูกอะไรสักอย่าง แต่นี้มันเขาไม่นำสื่อต่อบอกว่าอะไรแบบนี้นะผมก็เลยยัง คือปกติผมจะฝันอะไรสักนิดนึงวันนี้ผมยังไม่ฝัน เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ คนอยู่บ้านตายใกล้ๆบ้านนะ อายุแปดสิบเอ็ด
อายุแปดสิบเอ็ด
เข้ากันเนี่ยนะ เข้ากับแปรปกนะพศแปดสอง อายุแปดสิบเอ็ดนะหรือบ้านเลขที่แปดแปดนะเข้าหมดเลยอยู่ในกลุ่มเลขแล้ว <laughs> ก็ไม่ก็ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่าอันนี้คือสื่อธรรมชาติเนาะไม่เกี่ยวกันนะ อายุแปดสิบเอ็ด
อืม
บ้านเลขที่แปดแปด
วันนี้มันจะมาตรงหรือมาเอียงเนี่ย
เกิดพศแปดสอง
มันจะมาแบบตรงๆหรือเอียงๆงวดเนี่ย
ก็ไม่รู้อาจจะเอียงก็ได้ถ้าเอียงก็พศเกิดผมว่าอายุห้าเจ็ดห้าแปด
อืม
คือคือคืองวดนี้ มันไม่แรงนะพูดตามกันออกตัวไว้ก่อน คือไม่แรง แต่แต่ก็ไม่แน่
แต่ก็ไม่แน่เพราะมันยังก็มีเวลาอยู่ประมาณสัก
ก็ยังมีเวลาอยู่เพราะว่า ถามว่าจะเอา
สามสี่วัน
จังๆเลยนี่ไม่ยังไม่รู้เลยเหมือนเดิม
ในส่วนของ ในส่วนของไฮโลล่ะ
ไฮโลก็ยังตะแคงไม่ได้
ตะแคงไม่ได้
ยังเปิดฝาไม่ได้อยู่
ยังฟังเสียงอยู่งวดนี้
ยังฟังเสียงอยู่เลย คือวันนี้ยังฟังเสียงอยู่ยังไม่ได้แง้มเปิดยังอะไรเลย
เออ
รู้สึกว่าเดี๋ยวขอขอขอเวลาหน่อยมันซับซ้อนมาก
ปกติเราได้แง้มแล้วนะ
ปกติเราแง้มนะ
สามวันสุดท้ายเนี่ย
โอ้ช่วงนั้นเราเปิดเปิดแง้มตั้งแต่เกือบวันแรกๆแล้ว
ใช่รู้สึกว่ามันแง้ม
วันแรกเราก็เปิดทั้งเปิดอะไรสารพัดแล้ว เปิด
ผมว่ามันแง้มเห็นอยู่นะสามเม็ดตอนนี้นะแต่ว่ามันจะเป็นเม็ดไหนแค่นั้นแหละที่มันจะมาเป็นตัวกลาง เห็นไหมมันจะมีสามเม็ดนี่จะมีอะไรบ้างมี
มันก็ถือว่ายาก
หนึ่ง
ถ้าถ้าจะเอา
สอง
หนึ่งนี่มันก็โอเคนะ หลักสิบ ถ้าไปมามองมองจุดหนึ่งถ้าอีกจุดหนึ่งเป็นเลขห้า
ห้า
แล้วก็ถ้ามามองไอ้ที่บันไดสิบสิบสองงวดนี่ มันก็จะมีสองมีเจ็ดมีหกตัวชูโรง นี่แหละมันสามจุดนี้เราพยายามมองแล้วมันซับซ้อนมากทีนี้ ไอ้ความรู้สึกผมคืออยากได้เอาชัวร์ๆแบบเดิมมาแต่มันยังไม่ได้ เอฟ ซี ก็ถามมาเยอะก็เลยว่าเอ๊ะเราจะทำไงมันจะได้เนาะ
มันต้องมา
คิดว่าต้องมีอะไรช่วยคือมันมันต้องมีตัวช่วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะคำนวณไปแล้วจะไปบอกว่าอย่างนี้โป๊ะไปนี่คือมันต้องมีช่วยตัวช่วยเพิ่มความมั่นใจอ่ะ มันต้องมีช่วยช่วยแบบเมื่อที่แล้วผมก็ฝันเห็น สันตะปาปา องค์ที่สองร้อยหกสิบหกยังไงก็หกมาเนาะ
ใช่ครับ
เห็นไหมนี่มันยังไม่มีตัวช่วย สซ้ำหรือเปล่าปีที่แล้วก็เบิ้ล
เบิ้ลหลังหรือเบิ้ลหน้า นี่แหละปัญหา
นี่แหละเพราะว่าปีที่แล้วมันเป็นเบิ้ลเบิ้ลห้าสองสอง แต่ตำแหน่งนี้น่ะ ถ้าผมดูก็น่าจะ ตัวตัวตัวที่ผมจับไว้ผมดูแล้วผมก็ไปเลือกลอตเตอรี่นะ ที่ที่ใบแรกอ่ะ ไม่ไม่รู้จะเกี่ยวพันกันหรือเปล่า นี่ ใบแรกที่ผมจับมา
ไม่แรกที่จับมาเลย
จับมาจากแผงอ่ะ
โอ้นี่ผมตามมาหลายงวดแล้วนะไอตัวเนี่ยห้าสามสองสองห้าสามสองสองสามห้าเนี่ย
บ้านเลขที่ผมนะบ้านเลขที่ผมห้าสามนะ
เนี่ย จับตั้งแต่ต้นเลย
คือคือเบื้องต้นคือจุดนี้นะจุดที่ผมมองดูย้อนหลังยี่สิบปีจุดนี้น่าสน เพราะว่ามันจะมี สามห้ากับห้าสามตัวชูโรงถ้าเป็นเบิ้ลก็น่าจะเป็น ห้าห้า จุดนี้น่าจะเป็นห้าห้านะ ถ้าทดมาจากบันได บันไดที่เรามองเมื่อกี้อาจจะเป็น โอ้โหมันก็ยากน้องวันนี้ถือว่ายากมันฟันธงยากเพราะว่าเอาเป็นตัวเสริม
อ่า ตัวช่วยตัวช่วย
ถามว่ามีตัวช่วยว่ามันจะช่วยได้เยอะไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราไปดูยี่สิบปีย้อนหลังก็ ก็ยากนะงวดนี้ถือว่ายาก ถามว่าภูชีดาว จุดเด่นเขาก็มีหนึ่งละตัวหนึ่งละ ถ้าหนึ่งลงล่างมันจะเป็นยังไงถ้าอยู่บนจะเป็นยังไงเราก็ต้องเดาไป มันก็ถือว่ายากงวดนี้ผมยอมรับว่ายากยากตั้งแต่แปรปกแล้ว
เพราะว่าในส่วนภูเขาเนี่ยเรามาเรามาเจอหลายรูปแบบแล้วนะตั้งแต่เมืองรองที่อะไรนะแถวภาคตะวันออกอ่ะ
อันนั้นอะไรนะเนินนางพญาจังหวัดจันทร์นะ
ใช่นั่นก็เป็นแบบลักษณะเดียวกันนี่แหละ
แต่ว่าทางเลขเราคุมได้ตัวนั้น
ใช่
แต่ทีนี้เรามาเจอไอ้ เจอภูป่าเปาะนี่ก็โอเคนะ
เนี่ยมันมาสองลูกนี่ลูกที่สามนะเนี่ย
ภูป่าเปาะนี่ก็เป็นปล่องภูเขาไฟก็โอเคนำร่องได้คือศูนย์นะ
ใช่
ทีนี้มาเจอภูชีดาวเนี่ยโอ้โห
ดาวเนี่ยดาว
สุดยากเลยนะยากนะหินนะ
มันเป็นภูที่อยู่สูงมาก
ผม แล้วก็ เขาไม่นำไม่ได้นำสื่ออะไรเลย ถามว่าที่มองเห็นคือ เลขหนึ่ง กับเลขห้า กับเลขสามนี่พอจะมองเห็นอยู่ประมาณนั้น
เลขเลขสามนี่มองเห็นจากรูปเลยง่ายๆ
จากจากรูปอ่ะจากรูปเลขห้าก็เห็นอยู่
จากรูปเลย รูปราวสะพานอ่ะ มันจะขึ้นเป็นรูปเหมือนรูปเลขสาม
ถ้าออกสักหนึ่งห้า หนึ่งสามหนึ่งสองก็ถือว่าง่ายแต่ถ้าทดหนึ่งเป็นเจ็ดก็พ่วงไปอีกอ่ะ
เหมือนเขาจะหลอกอะไรเราเปล่า
นี่แหละมันมันมันยากมากวันนี้ถือว่ายาก
ไอ้ไอ้ชั้นตรงเนี้ยมันไม่ใช่แม่น้ำนะ มันเป็นหมอก
เป็นเป็นหมอก
นั่นไง มันแปลก
หมอกก็เป็นไอน้ำเหมือนเดิมอ่ะ
ๆเออ
นี่แหละมันก็เลยเออทำไมโจทย์หินเนาะ ทีนี้เรามาสังเกตดูการออกของยี่สิบปีย้อนหลังก็ รู้สึกว่าจะศูนย์หลุด ห้าปีมานี้ศูนย์เข้าสามงวด แล้วมาหลุดเบิ้ลปีที่แล้วออกเบิ้ลสองสอง เบิ้ลสองสองผมก็ถูกนะปีที่แล้วอะถูกสองวันแล้วผมว่าเอ๊ะมันอะไรเนี่ยผมยังแก้โจทย์ไม่ได้อยู่
ในการวางหลักสิบ
ใช่ใช่มันยากยากอยู่ ใครจะวางก่อนก็วางไปเถอะงวดนี้ก็ไม่คาดหวังเยอะเท่าไหร่
ครับ
นอกจากถ้ามันคิดได้จริงๆนาทีสุดท้ายก็จะนำเสนออยู่เหมือนเดิมอะ
ถึงได้ติดตามตลอดนะครับ ถึงก็ต้องโค้งสุดท้ายอะครับ
คือมันยากมันยากคือสื่อก็ไม่ได้เท่าไหร่ แต่ถามว่าคอมเมนตาอยู่ช่วงแรกที่เราคิดอะคิดแปลปกว่าคอมเมนตาอยู่
อ่า
นี่เรามาแยกไม่ได้ว่าเขาบอกอะไร วันนี้ผมไม่ฝันนะ
แปลก
ก็แปลกอยู่นะมันอะไรนี่นะ ของปากก็เยอะเราไม่รู้แยกออกไหมว่าจะเป็น ชา ขนม
ครับ
มะม่วงกวนสิบแปดแพ็ค เนี่ยมันเข้าสูตรหมดเลย แล้วปลาหมึกสอง ปลาหมึกบดนะสองหกกล่อง แล้วก็มียาบำรุงกระสายเส้นก็มาของอะไรเนี่ยอยู่สารคามผมก็ลืมชื่อละ
ลืมนะ กระสายเส้นนี่ฝากแอดได้ เพราะแอดลืม
เดี๋ยวแอดแอดดื่มไหมจะไปเอาอยู่บ้าน
ครับ เดี๋ยวจะไปเอากระสายเส้นนะเดี๋ยวไม่เสียน้ำใจเอฟ
อ่าอยู่บ้านเดี๋ยวจะเอาให้
ซี <laughs>